สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกับช่องฟังธรรมะสอนใจก่อนนอนกับต่อตระกูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรื่องราวสั้นๆที่จะหยิบมาฝากกันก็จะเป็นเรื่องราวของสาเหตุหรือว่าผลกรรมที่ทำให้เราได้ไปเกิดเป็นเทพเทวดา หนึ่ง ผู้ที่จะไปเกิดเป็นเทพเทวดานั้นก็จะมีใจเกรงกลัวและละอายต่อบาป สอง นิยมการทำบุญบริจาคให้ทานอยู่เสมอ สาม มีจิตเมตตาสงสารชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก สี่ ประพฤติตนอยู่ในศีล หก ใจเย็นสุขุมรู้จักควบคุมอารมณ์รู้จักให้อภัย เจ็ด มีวินัยเจ้าระเบียบรักความสะอาดเรียบร้อย แปด พูดจาอ่อนหวานไพเราะสนอหู เก้า มีความจริงใจอัธยาศัยที่ดีเป็นมิตรกับทุกคน รักษาสัจจะไม่ผิดคำพูดรักความยุติธรรม และสิบ เป็นผู้เจริญธรรมชอบศึกษาใฝ่หาธรรมและยึดมั่นในความดี ถ้าเกิดว่าทุกๆคนทำได้อย่างที่ต่อตระกูลกล่าวมาข้างต้นแล้วแล้วก็ถึงแม้ว่าในชาติหน้าจะยังไม่ได้ไปเกิดเป็นเทพเทวดา ก็สามารถที่จะพบกับความสุขความสบายใจและก็พบกับสิ่งดีๆในชาตินี้กันอย่างแน่นอน ความดี เริ่มต้นทำกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้และวันนี้ก็จะพบกับสิ่งที่ดีๆและก็ความสุขเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมพูดดีคิดดีและทำความดีกันเยอะๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและคอยติดตามคลิปดีๆต่อๆไปจากช่องของเรากันด้วยวันนี้ทีมงานลาไปก่อนขอได้รับความขอบคุณจากดีเจต่อตระกูลสิทธิพรหมสวัสดีครับ